หากมันสิออกทาง
เอาลัก ปักไว้ให้นำพร้อม
ลิ้น
ลิ้นจื้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อฟังซ้าย
ตะเวนตก
ตะเวนตกสิเป็นลิ้นลับแล มาถ่ายไว้พอได้เตือนความจำบันทึกมื้อที่ปลูกนำนะพี่น้อง
มันสิยังบ่
มันสิ <laughs> ย่างบ่พ่อใหญ่ชัยว่า วันที่ปลูกกับวันที่25มิถุนายน2564จ้ะ ปลูกหยังก็ถ่ายคลิปไว้เบิ่งนำ ไว้เปรียบเทียบ ไปสวนนั่น
สองต้นมันก็เฮ็ดคล้ายๆกันนี่ล่ะมันก็เลย คือจังมันสิรอดอยู่
เออ ดินเฮามาแต่ไสตัวนี้
ดินมาตั้งเหงาไผ่
ดินขุยไผ่
คุยไผ่ขอกหมูเก่า
นี่พี่น้อง พามาเบิงทุเรียน หลงกับลิ้นพี่น้อง ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ามันรอดบ่มันใหญ่ขึ้นส่ำใดแล้ว
โอ้ย
นี่ผู้เพิ่นปลูกจ้ะพ่อใหญ่ชัยหวัดดีท่านผู้ชมแน่
นี่ครับ
จ้ะ ต้นใดหลงกับต้นใดลิ้นจำได้อยู่บ่ <laughs> เดี๋ยว
มันต้องหลงหลินหลงหลิน
เออ
น่าจะเป็นแบบนี้
ผ่านมา 11เดือน
11 เดือน
จ้ะยังบ่ทันพอปีเนาะ
มันโค้ขึ้นมาอยู่
จ้ะ เป็นจั่งใดทุเรียนเฮาพ่อใหญ่ชัย ผ่านบ่สองต้นนี่
ก็อย่างที่เห็นแหละให้พี่น้องตัดสินใจตัดสินเอาว่ามันผ่านบ่ผ่านนี่
<laughs>
เจ้าของก็ยัง บ่มั่นใจปานใดเนาะ
ปลูกแบบต้นคู่เนาะ
ว่า บ่ก็ระดับนี้มันถือว่าผ่านบ่ผ่านนะ
จ้ะ
แต่ว่าคันเฮาตัดสินใจเองเฮาก็สิว่าผ่านเนาะคันเฮาเบิ่งเองเพราะว่าปลูกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
จ้ะ หากกะเดิน
ตัวนี้ตัดยอดไว้มันขึ้นสูงคักโพด
จ้ะ
แต่ว่านั้นมันสิสูงกว่านี้ไปเป็นศอกหนึ่ง สูงจาก ตัวนี้ก็ประมาณ จากนี่ไปหายอดก็ประมาณ2 เมตร 30
ตอนนี้เนาะ
ตัดออกประมาณศอกหนึ่ง เพิ่นก็สิเสียเวลาไปโดนเติบก็สิ รวมแล้วก็สิเป็นแขนพุ่นละส่วนเพิ่นสิขึ้นได้ไหมนี่
จ้ะ
ห้อยตัดนี่ มันขึ้นไว้โพดลำต้นมันน้อยก็เลยตัดยอดออก
อันนี้ จ้ะ
ตัดทุกต้นเลย หมู่นึงก็ตัด
หลังจากตัดแล้ว มัน ต้นมันใหญ่ขึ้นบ่พ่อใหญ่ชัยสมบูรณ์ขึ้นบ่
ก็ใหญ่ขึ้นอยู่
สังเกต จ้ะ
แต่ว่าก็บ่หลาย
จ้ะ
มันอยากมีแต่อยากสูง
อันนี้ เห็นในช่องไม้ช่วงดีๆพี่น้องเพิ่นตัด ทุเรียน ประมาณเริ่มจาก จักปีละเริ่มจากได้ปีหนึ่งเนาะเริ่มตัดปีกว่าๆแม่นตัดยอดต้นมันสิสมบูรณ์มันสิใหญ่ดีนะพี่น้อง
ตัดยอดบ่
ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าของเจ้าของนี่มันยืดขึ้นคักเนาะก็เลยตัดไว้
แม่น แต่เมื่อนั้นมัน3 เมตรแล้วเดะนี่3 เมตรกว่าแล้วมันได้ตัดไว้
ให้น้ำให้ปุ๋ยจั่งใดพ่อใหญ่ไส้ตั้งแต่มื้อปลูกฮอดมื้อนี่11 เดือนผ่านมา
มีให้ปุ๋ยเคมีเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
สูตร15 15 15ก็หว่านอ้อมนี่ล่ะประมาณ2 กรัม
2 กรัม
แล้วก็กับขี้หนู
กับขี้หนู กับผักตบ
กับผักตบล่ะ
จ้ะผักตบที่เอาขึ้นรอบก่อนนี่แม่นบ่นี่
แม่นเปื่อยเบิดแล้ว
เปื่อยแล้วพี่น้อง จ้ะ อันนี้เห็นขวดน้ำ
ดัดงามัน
โยงให้มันลงบ่
แม่น
มันสิขึ้นเทิง
มันมีแต่ซี่ขึ้นซี่เบิดเลยนี่ <laughs> ลูบขึ้นไป้เบิดตั้งงาล่างก็เลยดันลง
โอ จ้ะ เริ่มดัดงาแล้วเนาะ ได้สูตรมาแต่ไสพ่อใหญ่ไส้
ก็เห็นน้ำสวนเขาละหอยอุ่นตัวนี้เต้นอยู่ขวดก็เลยมาเฮ็ดคือเขา
จ้ะ หดน้ำจั่งใดบาดนี่
ก็บ่ฮู้ว่าถูกสูตรหรือถูกวิธีหรือบ่ถูกก็บ่ฮู้เห็น
คือจังบ่ทันเห็นสปริงเกอร์ต้นสองต้น
แนมเห็นเนาะ ตัวนี้ว่าใส่สปริงเกอร์ใส่สายยางหดเอา
โอ้ใส่สายยาง หดออกมาทั้งรอบนอกน้ำอยู่บ่หล่อหากออกมาบ่
หด หดออกไปนี่ล่ะกว้างๆประมาณ ทีละ เลื่อยยอดมาจักหน่อย
จ้ะ
ก็หดออกมา แล้วมันก็ซึมออกมาเองดอก
ตัวนี้ สิมีคลิปปลูกให้เบิ่งอยู่พี่น้องพี่น้องเขาเข้ามาเบิ่งเกือบ 60,000 วิวแล้วจ้ะ 50,000 60,000 วิวแล้ว ปลูกทุเรียนแบบนี้รอดแน่นอนก็รอดอีกของเราอีหลีอยู่พี่น้อง
นี่ต้นว่าเบิ่งต้นบ่เป็นตลอด
จ้ะ
ตอนปลูกนี่ ทางคอมเมนต์เขาว่าตายแน่นอนเขาว่า บ่รอด
<laughs> มีพี่น้องคอมเมนต์ว่าตายแน่นอนปลูกแบบนี้ <laughs> นี่พี่น้อง
เจ้าของกลับไปเบิ่งก็ว่ามันตายแน่นอนคือกันล่ะกลับไปเบิ่งตอนปลูก
บ่รอดแน่นอนบ่
สมคำเขาว่าอีหลีกันคอมเมนต์อีหลีว่าบ่เป็นตลอดกลับไปเบิ่งก็บ่เป็นตลอดอีหลี
จ้ะ
ตัวนี้อันขุดเครื่องเบ้ามัน
จ้ะ
ดินแห้งๆเลย
โศกโศกขี้ดินทั้งข้างเอาเขามาถมน้อยเดียวเนาะ
แม่น
น้ำติดแบบสปริงเกอร์จ้ะม่วนนี่
แต่หม้องนี้ทางใต้สิเป็นดินดีคักเด้นี่
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นคอกหมูเก่า คอกหมูเก่าแล้วก็มันได้สุมได้เผากอไผ่ใส่พร้อม
จ้ะ
อาจสิฆ่าเชื้อราฆ่าหยังให้นำ นี่ล่ะอยู่ระหว่างสองต้นนี่ล่ะ
จ้ะอันนี้จักเม็ดแหละต้นนี้ประมาณจักเม็ด
ที่มันเป็นคอกหนู ต้นนี้ก็ได้เด็ดยอดไว้คือกันต้นนี้
จ้ะ
กันซ้ำกำมือก็2 เมตร 10เนาะกันนี่ก็2 เมตร 20ก็ประมาณเกือบ3 เมตรอันนี้ก็เด็ดยอดไว้
เกือบ 3 เมตรนะ ต้นนี้กรกฎาโอ้เดือนใดก็ฮือ
กันว่านั่นก็สิเกือบ4 เมตรแล้วว่าจะ
มิถุนาแม่นบ่สิถึง2 ปีต้นนี้
อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนกว่าๆเนี่ย
จ้ะ
ก็สิถึง2
เพ
ปี
ราะว่าปลูกแล้วก็ถ่ายคลิปลงไว้เนาะ ถ่ายคลิปลงไว้อยู่พี่น้องมีคลิปวิธีตอนปลูกอยู่
มันมี หยังต้น หุ่มมันหลายอ้อมมันหลายงามันบ่อยากยาวออกแต่ว่าต้นมีแต่อยากสูง
จ้ะ เออ
อันนี้ใบเริ่มเหลืองละ
ขาดปุ๋ยแล้วบ่
เริ่มตันละ
เออ
ยอดตัน
อันนี้ต้นนี้หูซื้อมันและล่ะพี่น้องนี่คือออกแล้ว อันมูซานคิง <laughs> บ่แม่นซะนี่ ต้นนี้ มูซานคิง พอดีไปเบิ่งคลิปว่าสวนทุเรียนเมืองอุบลเพิ่นปลูกได้ตอนนั้นว่ามูซานคิงมัน งามน่ะนะก็เลยเอามาปลูกต้นนึงว่าแต่เจ้าของซื้อซะนี่มาปลูกบ่แม่น มูซานคิงต้นนี้สิเป็นหมอนทอง พื้นที่ อัน
ตัดทิ่ม
หนึ่งงานก็สิเป็นสวนทุเรียนได้ตัดยอดต้นใดนี่
ตัดยอด ต้น
ต้นใหญ่
มันแตกสามงามันแตกออกไปมันก็ไปอยู่นำกันจังสี่ก็เลยเอาออกยอดหนึ่งอีกยอดให้มันเหลือสองยอด
ต้นนี้ประมาณจักเม็ดละบุนี่ปีหน้าสิได้ผลอยู่ดอกพี่น้อง
มันโลกโพด ตัวนี้ 4 เมตร
พ่อใหญ่ไส้ก็สิศึกษา การเอาหน่วยทุเรียนละบัดนี้เอาดอกทุเรียนเริ่ม เฮ็ดเอาใบคือช่องพ่อใหญ่เสถียรละว่าละบอก เฮ็ดใบให้ได้3 ใบ
แต่ว่าก็สิเป็นเฮ็ดสูตรใหม่ๆนำแน่แหละเพราะว่าของเฮามันบ่ได้ใส่สารเนาะ
เออ
เอาธรรมชาติมาแต่แรกๆเลย
จ้ะ
เฮ็ดจั่งใดสิธรรมชาติที่สุด ก็สิเฮ็ดตามสูตรเพิ่นนำ
จ้ะ
ตามสูตรเจ้าของนำ
ต้นนั้นที่จริงเนาะมันค่าสังกะสี ค่าขอกหนูน่ะ
เฮ็ดตามความคิดเด่นคิดว่าก็เฮ็ดคิดว่าก็เฮ็ด
เออ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปบ่ได้ตาม ตำราเขา
เออ มีเพียมีแมงมาลงบ่พี่น้องเฮาถาม
แมงนี่มีนี่
จ้ะ
ปราบ เอาใบก้อนแต่ไม่ฉีดซิวๆ ฉีดย้ำกระล้มไปพูนก็ฉีดอยู่ฟรีให้มัน นั่นเข้าไป
สีหยังล่ะ
ว่าแต่บ่แม่นสีส้ม
บ่เอาสีส้มพี่น้อง อันนั้น
กันแมงกันแมง
คือ
กันแมงกัดยอด
ของเฮามันบ่หลายต้นเนาะเฮาก็ฉีดได้ ถ้าสวนใหญ่เพิ่นก็ต้อง ใส่เป็นบิวเวอเรีย คือสวนพี่เสถียรก็ได้ ถ้ามันลงมาทันแห้งเพียจักจั่นผ่านมาจังซี่นะ คันลงแห้งก็ต้องใส่
แต่ว่าตัวอันนั่นก็ซื้อมาแล้วที่เป็นอีหยังอะสารอีหยังอะ
เป็นบิวเวอเรียน่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ฉีด
จ้ะ
มันบ่แห้งนะมันลงบ่แห้งโดนๆสิมาเห็นจับเห็นนั่นก็
จ้ะ
เอามาฉีดเทื่อนึงมันก็ นั่นไปหลายมืออยู่มันก็ให้มันกินแน่
กินแน่ถ้าเอาคืนบ่ได้ก็เฮ็ดใบบ่ทันก็บ่ได้ดอกเด้ คือไปถ่ายสวนเพิ่นก็ได้ความรู้มานำพี่น้องก็ พอได้มาใส่ในสวนเจ้าของ ต้นนี้
มันกินแน่ฉีดแน่มันก็ผ่านมาได้แบบนี้
รอด อยู่พี่น้อง11เดือน พี่น้องเฮาว่าพามาเบิ่งแน่
กำลัง
รอดบ่ของเจ้าปลูก
ถอดยอดอีก
จ้ะ ต่อไปสิเป็นป่าทุเรียนได้พี่น้องพื้นที่เครื่องอันหนึ่งงานนี่
กล้วยก็สิออก
เออ ได้กล้วย เป็นพี่เลี้ยง
นี่ก็เป็นหมอน
ขายกล้วยแน่
เริ่มขาดปุ๋ยบ่นี่
แม่นละ
ไอ้เหลืองๆ
เออ กับ
ยอดตันแล้วมันก็สิเป็นสีนี่ก่อน
อันเพิ่นว่าให้ใส่เดือนละเทื่อเด้ ปุ๋ยนั่น
เจ้าของว่าเจ้าของมันมีอันนั้นใส่น้ำเนาะ ใส่อัน ขี้หนูขี้งัวแน่ ก็เลยบ่เลี้ยงปุ๋ยเคมีเพิ่น
แม่น ก็บ่ต้องเร่งมันแห้งก็ได้ดอก
ก็บ่ได้เลี้ยงมันก็เป็นจังซั่นล่ะนั่น
<laughs>
คือต้นใหญ่ๆนั่นเห็นบ่
เออนะ
บ่ได้เลี้ยง
จ้ะ
ก็ใส่พืชสดแน่ ใบกล้วยใบอันผักตบจังซี่เอาออกจากบ่อนี่ก็มาโปะหา
จ้ะ ผักตบใส่จังไดพี่น้องเฮาถามมาได้มักได้หยังบ่
บ่นี่
ใส่สดๆเลยเนาะ
นี่ บ่โดนเด้มันเปื่อยนี่
นี่จ้ะ ก็คุ้มหญ้าให้น้ำพร้อม ก็บ่ต้องคุ้มมอง เหงามันคักพี่น้อง
ตัวนี้ดินบ่ดีปานใดดอก
ของต้นไม้ ต้นที่ปลูกวันที่14 กุมภาพันธ์ม่วนนี่สองต้น
3ต้น
สามต้น ตัวนี้เป็นกิ่งขาเอากิ่งกระโดงพี่น้อง ต่อไปก็อาจสิเอาบักนาวออก บักนาวออกแล้วต้นหนึ่ง เอาปลูกทุเรียนไว้กินดีกว่าพี่น้อง บักนาวเอาไว้
สิเฮ็ดกระถางบักพริกบัก
น้อยๆเออ
ถั่วไว้ละบาดนี้
จ้ะ ทางนี้ก็ปลูกเป็นบักทั่วนำบัก
นี่บักถั่ว
พริกบักเขือเทศ
บักถั่วต้นเดียว กำลังออกยาง
จ้ะ
ออกดกเลย
ดกดี
พอฉีดยามันก็กินสำบายใจเท่าไหร่เจ้าของ
บ่ฉีดดอก
เจ้าของเฮ็ดกินเอง บักพริกนี่รอให้เก็บสุกบ่ได้นี่
จ้ะ
ต้องเก็บดิบเลย คันบ่นั่นบ่ทัน
บ่ทันแม่
หนอน
หนอน
เอางานี่คือตาย งานี่เป็นหยังลง โอ้ย อิหยังเจาะนั่น
เก็บต้นนี่กับต้นข้างกกม่วงนั่นก็ได้เป็นกิโลพี่น้อง
มันเป็นหยัง อิหยังเจาะมัน แนวเจาะมัน เจาะเข้ากลาง
เทิงๆก็เป็นบักฮุ่ง บักฮุ่งพอได้ตำพี่น้อง สูงมันงำกันกับต้นหมาก
จักหน่อย
บักพริก บักเขือ บักถั่ว
ไก่มาเคลียร์หักแล้วหักอีก บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
จ้ะ เทิงๆนี่ก็เป็นกล้วยพี่น้อง กล้วยบางหันก็ตัดเครือหนึ่งไว้กิน ทางใต้ทางนี้ก็เป็นฮวก เป็นกบ ฮวกก็ได้ขายเรื่อยๆจ้ะ
ทุเรียนใหญ่ก็สิได้เอาออกเบิดล่ะนี่
พอดีย้ายลงไปนา ไปอยู่สวนอยู่นา
อันนี้เฮ็ดถืกบ่ถืกวิธีจั่งใด ผู้มีประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับ
จ้ะ <laughs> สวนใหญ่ๆบ่
ผู้
สวนใหญ่ๆ ขอคำแนะนำแหน่ ผู้ใดผ่านเข้ามาเบิ่ง
นี่แต่ว่าอันนี้มันก็เอ็นออกมาอยู่ที่นี่ นี่ ใส่ขยับมาเรื่อย เพราะตะกี้มันหนีบกันขึ้นกับงานี่
จ้ะ
ก็ดึงมันออก
เพื่อมันสิเป็นหน่วยมันก็สิ โอ้ อยากเห็นทุเรียนเจ้าของเป็นหน่วยเด้เนาะ
ท้องช้างเลย
ปีหน้านี่ละ
มันก็สิอยู่นี่ ประมาณอยู่นี่ก็สิ 10 หน่วยอยู่บ่
เอาให้คักเด้อพ่อใหญ่ไส้ปีหน้า รับปากอยู่บ่
โอ้ย มันบ่ติดก็สิไปซื้อมาห้อยล้อพี่น้องแล้ว เฮ็ดว่า
เอาพ่อใหญ่ไส้ ถ้าทุเรียนจะเป็นหน่วยจะสิขายโลจักบาท คิดว่า
โอ้ย ทุเรียนดาวอังคาร
ทุเรียนดาวอังคาร
แพงกว่าอันภูเขาไฟอยู่เด้ ขนาดภูเขาไฟยังราคานั่นเนาะ ดาวอังคารก็สิบ่คักกว่าอยู่บ่
จ้า เอาคลิปนี้พามาอัปเดตทุเรียนหน่อย ทุเรียนหลงกับหลิน พี่น้องเฮาอยากเบิ่งจ้ะ รอดพี่น้อง ซัดอย่างเดียวเลย แทงยอดตลอดเลย แต่ว่าปุ๋ยเคมีเฮาบ่ได้เร่ง มันก็บ่ทัน บ่เขียวเข้มปานใดเนาะ ใส่หลายก็ย้านมันตาย
แต่ว่าผู้มาเบิ่งอยู่พวกสวนทุเรียนเพิ่นก็ว่ามันงามอยู่ สองต้นนี่มันสมบูรณ์ดีอยู่
เออ อันวัชราภาฟาร์มเพิ่นมามื้อนั้นเนาะ เพิ่นว่าผ่านอยู่แม่นบ่ ส่วนของน้าต้อย เอามีหยังอีกบ่พ่อใหญ่ชัย
จะพยายามเอาพี่น้อง ผู้ใดอยากปลูกกินก็ได้ อันนี้พยายามนั่นล่ะ มันก็เลยผ่านมาได้ จ้ะ ส่ำนี้ ก็เบิดไปหลายคือกัน เพื่อสิได้
อย่าเร่งปุ๋ยเพิ่นว่า สวนใดเพิ่นก็ว่าคือกัน
ก็ศึกษาอันพื้นที่ใดที่มันดินแบบของเฮาเขาปลูกได้ก็ลองเข้าไปเบิ่งในยูทูบนั่นล่ะ หลายๆ ช่องเขาเฮ็ดอยู่
จ้ะ
ที่มันพื้นที่ดินทรายเขาเฮ็ดแบบใด ดินเหนียวเขาเฮ็ดแบบใด
จ้ะ ดินนาเฮ็ดแบบใด อันนี้ดินเฮาเอามาถมเอา
ศึกษาเบิ่ง
จ้ะ แต่ว่ามันก็ระบายน้ำได้อยู่พี่น้อง มันข้างบ้าน ก็เลยบ่ต้องยกโคกสูง เฮ็ดเป็นหลังเต่าจักหน่อยเนาะ พ่อใหญ่ชัยเนาะ
แม่น มันดินมันซึมน้ำระบายน้ำได้ดีทางใต้ เพราะว่า จ้ะ มันเป็นพื้นที่สูงอยู่
จ้ะ
อยู่รอบข้างต่ำ
เอา มีหยังถามก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง สิไปหาความรู้มาให้ จากสวนแหน่ จากยูทูบช่องอื่นๆ แหน่ พอได้เพิ่มเติมกันไปจ้ะ คลิปนี้
ใบบ่งามเว้ย
เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ใบบ่งาม แต่ว่าไปเรื่อยๆ
เออ กำลังใส่สังเคราะห์แสงให้พี่น้อง มันก็สิค่อยๆ ดีขึ้นละจ้ะ ที่มันเป็นจุดๆ นี่ สิปลูกให้มันธรรมชาติหลายที่สุดละ ฮอดยามเอาดอกอันนั้นจั่งสิค่อยไปปรึกษาสวนใหญ่เพิ่นเนาะ เอาความรู้นำ นำยูทูบนำ เอาล่ะท่านผู้ชมในพ่อใหญ่ชัย
สวัสดีครับ
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า